งานนี้เราจะต้องมาตรวจ DNA กันซะแล้ว เอ้ย ตรงนี้มีรูปอยู่นะคะ โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะว่าน่าจะเป็นนายบีแน่นอนนะฮะ คนไหนคือแฟนของเอเลียน เอเลียน เอเลียนบ้าเลย เอเดียน <laughs> อ่านตก โอ้ย คนไหนดี คนไหนดี เฮ้ย ตรงนี้มีรูปอยู่นะฮะ ตรงต้นไม้ เฮ้ย น่าจะแมรีแน่นอนนะฮะ แมรี ใครที่แต่งงานแล้วนะฮะ ในนี้นะคะ มีหนุ่มที่แต่งงานแล้ว เราต้องมาสืบหากันนะคะ เฮ้ย ลองจิ้มดูนี่ใบที่ฮอตสปอต ลอนดอน แคนาดา เขากำลังจะไปนะฮะ คนนี้ ส่วนลดครอบครัวนะฮะ เรียกได้ว่าน่าจะมีครอบครัวแล้วนะคะ นี่ ชึบ ใช่ด้วย ใครเป็นผู้ชนะนะคะ อะไรอ่ะ ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าใครเข้าเส้นชัยก่อน ไม่ ฉันชนะ ฉันชนะ โอ้โห อย่าเพิ่งเถียงกันมา เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ ลองจิ้มไปมั่วๆก่อนนะฮะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี เออ มีจอ มีจอ อ๋อ สีแดงนะฮะ เข้าเส้นชัยก่อนนี่ ใครเป็นคนโกหก โอ้โห ในนี้มีคนเป็นคนที่แบบว่าชอบมุสาอย่างนั้นเหรอ ชอบโกหก คุณอายุ 130 เฮ้ย 136 เลยเหรอ ขับรถไม่ได้นะ คุณอายุ ฮะ อะไรวะ ฉันอายุ 30 นะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลุง ลุงบ้าหรือเปล่า ใครจะอายุ 136 วะเนี่ย ใช่คนหรือเปล่า พี่ว่า เอ้า ต้องมีหลักฐานด้วย เอาไงดี อ๋อ ศิษย์เก่ารุ่นปี 2008 เฮ้ย อ๋อ เอ้า อ๋อ ช่วยเธอเลือกได้ไหม โอ้โห นี่เราจะต้องมานั่งเลือกคู่ครองให้กับเธอเหรอเนี่ย โอเคได้เธอ เดี๋ยวฉันจะเลือกคู่ครองให้นะ ปรึ๊บ ชายคนนี้นะฮะ มุ่งมั่นแต่จะหาของกินนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าคบกันไปนี่หาแต่ของกิน โอ้โห อันนี้กิ๊กเยอะ ไม่ไหว ไม่ไหวเธอ ไม่เอา ไม่เอา คนนี้ไม่เอา กิ๊กเยอะ ไม่ไหวหรอก เธอเลือกเสื้อแดงเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เลือกเสื้อแดงนี่ รับรองคบกับคนนี้อิ่มทั้งวัน ใครเป็นคนโกหกนะฮะ โอ้โห นี่เราจะต้องมานั่งจับคนโกหกอีกแล้ว คุณทำหน้าต่างแตก คนคนนี้นะฮะ เขาก็แก้ตัวนะคะ คุณนั่นแหละเป็นคนทำ ฉันไม่ได้ทำนะ โอเค ใช่ ไม่ต้องทะเลาะกัน เดี๋ยวพี่จะสืบเองนะฮะ เพราะว่าพี่เป็นนักสืบโคนันจิ๋ว เดี๋ยว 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 ลองจิ้มไป อันนี้มือไม่มีบาดแผลนะฮะ โอ้ คนนี้ โอ้โห มือดำปี๋เลย เหมือนไปจับก้อนหินมา นี่ บีเลย ใครเป็นคนโกหกนะฮะ เอาล่ะ ในเกมนี้มีคนโกหกอีกแล้วนะคะ นี่ต้นมะนาว นี่ต้นแอปเปิ้ล โอ้โห เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว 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 มีข้อสงสัยอยู่นะฮะ นี่คือลูกอะไรวะ เอ้า ทำไมจิ้มไม่ได้อ่ะ อ๋อ นี่มันเป็นแว่นขยาย อ๋อ เป็นลูกแอปเปิ้ล นี่ต้นแอปเปิ้ลนี่คือ เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ ก็มันคือต้นแอปเปิลไม่ใช่เหรอ ก็มันมีแอปเปิลอยู่ตรงนี้ทำไมกด B ไม่ได้วะ อ๋ออะไรวะ ต้นมะนาวกับต้นแอปเปิลจะโตในสภาพแวดล้อมเหมือนกันได้ไหม จะรู้ไหมล่ะ โอ้ยเมื่อกี้ฉันก็งงกับคำถามที่แกให้ฉันมานี่แหละ ใครที่แต่งงานแล้วใครแต่งงานแล้ววะ คนที่สวยที่สุดนั่นแหละคือคนที่แต่งงานแล้ว <laughs> ในนี้ก็สวยกันหมดนะ เออ ฉันไม่ได้ยอ ฉันพูดจริง เออ แม่ยายที่รัก ชัดเจนเลยนะฮะ เจ๊เสื้อเขียวนี่แน่นอนนี่ มีแม่ยายกับที่รักโทรมา ชั้นเรียนโปรดของเขาคืออันไหน โอเค เดี๋ยวจะลองเดานะคะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ โอ้โห จะรู้ไหม มาหาข้อมูลเลย เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้มีวิทยาศาสตร์ โอ้โห เกรดซีเลย วิทยาศาสตร์นี่ เอะก็นี่ไง เอ้า หลักฐานอยู่นี่ไง ในหนังสือไหม ลองจิ้มหนังสือดู ไม่มีนะฮะ ลองเลื่อนดู เอ้า เลื่อนไม่ได้แล้ว จิ้มตรงไหนดีวะเนี่ย จิ้มตรงไหนไม่โดนเลย ไม่แบบไม่กระเตื้องเลยอะ จิ้มตรงไหนดีเฮ้ย ประวัติศาสตร์อ๋อเดี๋ยว เฮ้ย เอ้า อะไรวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย งงว่ะ <laughs> เมื่อกี้พี่กดที่อะไรวะ